อ้าวเอาซะให้พอ
ก็ไม่ได้มีอะไร ผมก็ไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้ทะเลาะอะไรกันกับเขาเลยนะครับ
มันเป็นเซลล์กระจอกถ้าเซลล์จริง ๆ ที่ทำอ่ะเขาไม่พูดกับลูกค้าอย่างนี้หรอกไม่มีการมาข่มขู่ลูกค้าหรอกครับ
ผมแค่ไป ตามทวงถามค่าแบบผ่อนทองผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ กับน้องแฟนเขา ก็ไม่ได้มีอะไร ผมก็ไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้ทะเลาะอะไรกันกับเขาเลยนะครับ แล้วจู่ๆเขาก็มาขึ้นอะไรกันไม่รู้เขาก็ถือขวานมาจะจะมาไล่ฟันผม
อืม แล้วหลังจากนั้นเราได้ ด ได้ทำไรต่อครับพี่ตรงนั้น หลังจากที่เขาจะเอา
ก็แฟนเขากับน้องแฟนเขาก็บอกให้ผมขี่รถออกมา ผมก็ขี่รถออกมาครับ ได้มาสักสองกิโลกว่าผมก็มาจอด
อือ
เขาก็ขี่รถตามมาจากไหนไม่รู้อะผมมารู้อีกทีตอนที่เขาชนท้ายแล้วครับ
อืม อือ
แล้วเขาก็ถอยชน ถอยชน ถอยชนอยู่นะครับ
อืม
สิบกว่าครั้งได้ครับพี่ ประตูรถก็เปิดไม่ได้ อีกฝั่งก็อัดอยู่กับต้นไม้
อืม คือก่อนหน้านี้เราได้เข้าไปทวงถามเขานี่เรา มีปากเสียงมีอะไรกับเขาไหมครับพี่?
ไม่มีครับ
อืม ก็คือไปติดตามทวงถามธรรมดา คือเราก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
คือเขาก็ส่งมาดีตลอดใช่ไหมครับ? เรื่อง
ไม่ดีครับเขาส่งมาไม่กี่วันเนี่ยครับ ที่ว่าส่งแบบดีๆนะ แล้วทีนี้หลายเดือนแล้วครับ
อืม
เกินสัญญามาหลายเดือนแล้ว
อารมณ์ขึ้นแบบไหน เอารถ เอารถใครไปขับ อย่างงั้นน่ะค่ะ
รถ
คือ
รถจอดไว้ที่นี่
รถใคร
รถลูกชาย
แล้วใครเป็นคนขับอะคะ?
ใช่
เขาก็
ผมคนขับ
อ๋อ แล้วอารมณ์ขึ้น
คือเขามา มาข่มขู่เราแล้วก็มา
มาพูด
มาเบิ้ลรถใส่เราเหมือนทำให้เราโมโห
ทำให้เขาโมโหไงแล้ว
พ่อแล้วพ่อเขากินยา
ไม่ปกติ
ยาจิตเวชอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบ
จิต
เหมือนปกติไม่ปกตินะ
เออ เหมือนมายั่วโมโหเขาเขาคุมตัวเองไม่ได้
อืม
นี่คือเหตุผล
อืม
มันเป็นเซลล์กระจอกถ้าเซลล์จริง ๆ ที่ทำอ่ะเขาไม่พูดกับลูกค้าอย่างนี้หรอกไม่มีการมาข่มขู่ลูกค้าหรอกครับ
อืม
นี่มาข่มขู่ลูกค้าเลยเซลล์แล้วอย่างเงี้ยพันเดียวใช่ไหมล่ะ
ที่จริงอะเนาะเขามาเนี่ยนะ คือถ้าเขาเขามาถามเราเนี้ยเออพี่ว่าไงมันจะเลยเออวันที่ยี่สิบอย่าให้พลาดนะอะไรคือเขาพูดกับเราอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมพูดกันเรื่องจริงๆอะนะ
อืม
จังหวะพ่อผมไม่ดี
พ่อก็กำลังจะ
อ่าพ่อ
พ่อกำลังจะ
เสีย
ป่วย
ไปไม่ไปนะ
จะไปไม่ไปแกกำลังจะเสียเราก็กำลังเครียดกัน
อ่า แล้วผมกำลังร้องไห้อยู่แล้วเขาออกไป เขาคนที่ร้องอยู่เนี่ยกลับไปหมดแล้ว ผมก็ใจคอไม่ดีแล้ว พอผมไปทำร้านนู่นเข้ามา
เขามาพอดี
มาถึงก็มาใส่เลยมาด่าพวกนี้
เรามาถึง
มาข่มขู่เรา
เรารู้ไงว่ามันเลยแล้วใช่ไหมมันเลยแต่ว่าเราคุยกับเขาแล้วไงเราคุยกับเขาเนี่ยเขาคุยกันแล้วแล้วเขาเขาก็พันสองเหมือนกันเขาโอนไปแล้วสองร้อยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวที่ยี่สิบนะเดี๋ยวจะปิดให้จบเลย
อืม
แต่ผมว่าคิดว่าคนไม่อยู่ในรถเนี่ยเขามองไม่เห็นมองไม่เห็นมีคนอยู่
แต่เขาคิดว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่แล้วเพราะ
เพราะถ้าชนตูดปั๊บเขาต้องขับหนีไปเลยใช่ไหมล่ะอันนี้รถจอดเฉย จอดเฉยอยู่ผมก็เลย
อืมๆ
ไปนั่นนั่นข้างอีกหน่อย
คือตรงนั้นไม่มีปากเสียงอะไรกัน กลับแยก
ไม่มีไม่พูดไม่ได้พูดอะไรเขาสักคำเลย
ไม่มีค่ะไม่มี
แยกมาเลยใช่ไหมคะ?
ผมคือว่าผมไม่ได้ทำร้าย
ใช่ค่ะ
อืม
เขาทำร้ายแต่รถเฉยทำร้ายรถเฉยนิดหน่อย
ก็ตำรวจมาก็คือเขาก็เอารถไปก็แค่นั้นเอง
อืมค่ะ
ไม่ได้มีการปะทะกันอะไรคือที่ว่าเถียงคำพูดเถียงกันก็คือเถียง
อือๆ
คือเถียงที่บ้าน
กันแค่ตรงนี้
อืม
แล้วก็เขาก็แหย่ประสาทคือ
ถ้าเขาไม่มาข่มขู่ไม่มาโวยวายใส่เราเราก็ไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
เขาแหย่ประสาทเราเฉย
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ